แต่งตัวหล่อเดี๋ยวเฮ้ย
ปาดทุกกูสิเตะเอาดอก
เพิ่นบ่ให้ไปของมันหลายคนโพด
หื
บอกว่านั่นมันแย่กันอยู่นั่นน่ะ
เออโควิดนำ
เออ
โควิดอ่ะ
เออ
โควิดกับยาน กูยานแต่ว่าเป็น
เฮ้ยกระสันกับ
หนีเพิ่นบ่ให้ไปหนีบอกว่ามันหลายคน
กระสันกับไปเลยดีกว่ามันบ่ยานปานนี้หรอ
เออ
แม่นบ่
กูบ่ยานเนาะ
แต่มันแต่งตัวหล่อเด้เนี่ย
เอาซะนะ
อืม
เออขันแต่งตัวปานนี้แล้วบ่ต้องไปดอก
เอาจ้าหมากเอาไว้บ่ได้ติ
บ่
จ้าหมากไปนำบ่ได้
ถ้ามึงว่าถ้ามึงไม่ใช่เขียวจะรักกินหมากกูแล้วก็จะปอบเขาอีกยากอีกบ่อืม
เออเอาไปเลยสัตว์ไป มันสิพานี่พาไปอิหยังก็ไป
ไปเขียนยางครับ
เกียน
ไป
มันนี่
ยางมาสัน
หาปลาหมูมากินหน่อยตัวกินปลา
ไปไปบ้าน ไปไปบ้านผู้ใดก็
ไปบ้านพ่อดอม
อืม
อ่า
พ่อหมู
ดอมเขาคอก
อืม ดอมเขาขอบ
แม่นบ่
อืมพ่อ
เออ
เอา
หมู
หูจักเบิดนะมึงนี่
หูจักบ่ล่ะเนาะอืม
มาสิเดี๋ยวพาไปใช้ไปหาจับปลาให้นี่เสี้ยนจับปลาเนี่ย
เออมึง มึงจับปลาเป็นบ่ได้ปลาบ่คิดว่าปลาหมูไหม
ปลาก็จับได้ อืม
เออเอาลองเบิ่งเอาคันบ่ได้ดอกมึง
อันปลา ปลาคอเนี่ยพกสูงกูเห็นจับดี
เออ
เฮ้ยมันสิจับปลาคอได้ส่งกันสัน
ไปครับ ลองเบิ่งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ว่า
มาหากินปลา
ยัดได้วะ
บ้านผู้ใดนี่
มาหากินปลามุ่น
โอ้พ่อสวัสดีครับ
อันนี้พอบักหลัง
นี่พ่อหลัง
สวัสดีครับพ่อหลังผมบ่เคยเห็นเด็กเทียครับ
นี่ล่ะผู้หล่อคือเก่า
อืม
อืม
บ่มีเปลี่ยนจักเทีย
โอ้เฮ็ดเครื่องเนี่ยนะครับ
เฮ็ดสอมเครื่อง
อืม
ฝีมือเนาะ
ยกยกไปนี่
ยกกระดุมได้บ่พอ
เอ้ยอหย่างนี่เขื่อนดิ
มันบ่อยากไปบ้าน
เครื่องยางครับเครื่องยาง
อันนี้อหย่าง อ๋ออันนี้มันเป็นน้ำหยังครับ น้ำน้ำมูลบ่
เวลาหน้ามูนน่ะเขาเอิ้นน่ะ
อืม
กำลังผมบอกหอยได้อยู่
ใส่บ่หอยอยู่ใส่
พอมีดอกไม้บ่พอ
โอ้บรรยากาศยังได้วะ
พอ
พวนพวนพวนเอ้ย
แม่เว้ย
โดดน้ำเลยวะลึกวะโอ้วันนี้สุดยอดเลยวะเอ้ยว่ายน้ำได้เลยเว้ยโอ้แน่นอนวะหมอนั้นเลี้ยงยังครับผม อันนี้เลี้ยงหอยดีครับตรงนี้ปลาใช้หอยจังอยู่จังไหนครับ
ปลาดุกกันยังไงจิ
โอ้บรรยากาศได้เลยวะเอ้ยมันจมแล้วบักนี่
ไก่นา
เฮ้ยอย่าว่าไก่ด้วย
นกไก่นาเขาเรียก
โอ้
ชื่อมัน
นกไก่นามาสันโอ้แม่นติวะ
แล้วแล้ว
เมื่อใดนี่เฮ้ย
มาเบิ่งเส้นยางมาหาหอย
โอ้จำได้แล้วสมัยเด็กน้อยเคยมาอยู่ เขาเอิ้นเคลื่อนยางเพราะว่ามันเป็นสูบยางเข้าไปนี่สิเป็นเคลื่อนอ๋อ
โอ้ยเฮ้ยมีคนตกปลาทั้งหมด
ใช่
เออเพิ่นได้ปลาไปเพิ่งปลา
แสดงว่าได้หลายเส้น
อืม
ใช่
ขุนทางคนก็มี
เอ้ยงงว่าเขามันบ่หัวเพียวะเนี่ย
บ่ถามมึงเบิ่งว่าหัวบ่
มันหัวบ่ครับ เอามาให้กูถามผู้เอียง
ถามอย่าง
โอ้โหหัวเอ้ยมึงก็บ้า
บอกตัวดีตัวเหรียญมึงโอ้ถือแต่ตาหมาก
เออ โอ้
เอาแก้วแก้ว
ขาดขาดไปเลยเลยนะตาหมากมึงนี่
ตามตามมันมึง
อันเขามาตอนกรุงเทพเขาอยากได้กินประจอมก็เลยมา
อ๋อ นี่พวกพวกไปเฮ็ดกินจังไดพวกเฮา
เฮ็ด เนาะ
หมกก่อนตัว
ปลาหมันเห็นบ่มีขีดเลยนะทางอุดรเขากล้วย
เป็นหยังก็เขาเอิ้นว่าป่ากาบของ
ไป เออเขาคือ
มันขับบ่ไหนแหละ
มันขาบหีเขา
อ๋อ มันย้อนมันขาบหีเขา
เออ มันขาบหีเขาเขาเลยเอิ้นปลาขาบของ
ไม่รู้เลย
อ๋อ
ผู้ยิ่งไปงมหอยไปเนี่ยปลาตัวนี้ไปขาบหีเขา
เรียนได้ อ๋อ
สมัยแต่ก่อนเนี่ยสมัย
อ๋อ
เออก่อนวันต่อ
ตะกี้เนี่ย
เออตะกอน
มันก็หูดีแท้
มันคือหูว่ะ
สมัย
เออ
สมัยพันปีมาแล้วในหนังสือมีอยู่
ว่าแม่นมีแตตะกร้าหมากเลยเนี่ยเฮ้ย
แมน อืม
เฮ้ย มันของแท้เลยเนี่ย
มันหูเบิด
หูทุกอย่างเลย
มันไปขาบหีเขาเสร็จแล้วสาเหตุอ่ะ
อ่ากาของเขาอ่ะ
นอกพ่อใหญ่
อ๋อ เขาเอิ้นปลาคาบของเพราะว่ามันไปคาบหีเขา
เออ
ก็เลยกลายเป็นปลาคาบของ
ถ้ามันจะขาบของผู้ชายกับ
เฮ้ยกูว่าหูเนี่ยนี่
มันก็ขาบบ่ได้เสร็จแล้ว
กูว่าหูเลยเนี่ยนี่ โอ้
อันนี้มันก็ไปคาบของหิมมันเขาก็เล่นปลาคาบของ
โอ้ปลาใดอ่ะ
คัน
ลูกลูกพี่มันก็คือป้าเป่าไง
เออปลาเป้าอีก เออ
โอ้
ลูกพี่
โอ
เราเข้าใจกันแล้วพ้วก
มันป้าเป่า
ปลาใด
เออ
สุดยอดเลยปะ
เนาะ
ไปโดดน้ำพวก
ไป
ไปดิ
งมหอยบัดเนี่ย
ไป
มันเลิกข้างๆนี่ถามมันแล้ว
ลึกอยู่ครับ
นะ
เลือกอีหยังตัวเนี่ยมันก็ไปมองมาเลือกที่ล่ะห่วย
ผมหัวอยู่นี่มันตัวหัวอยู่
มึงก็อยู่หมองตื่นๆตัว
เลิก
โอ้ไปลงมือนี่ต้องได้ปลากลับบ้านวะได้ยังกินได้จัง
มันบ่มีปาก
บอไปข้างๆนี่ปั๊บมันก็บ่เลิกหรอกมั้ง
เนี่ยไปหอยมาเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อนไป
ไปงุ้มลงงุ้มวันหยัง
มาไปก่อนก็ได้ดอกตะกร้ามาเนี่ย
บ่หาหมอง
ลง
โอ้
ลงไปก็อันตราย
บ่ได้จักอย่างบ่ได้
บ่ได้ดอกให้พวกงุ้มหอยครับ
คือจะได้พวกงมหอยเพื่อนไป
เฮ้ย
เพื่อน
ตัดสินใจเพื่อน
บ่มันเลิก
มันเลิกยังไงมันก็ลงตื้นๆวะ
มึงเข้าใจบ่ เอามึงเข้าก่อนมึงลงก่อนมึงลงไปวัดก่อนบ่กางเกงกางเกง
บ้าจี มึงมึงบอกว่ามึงลงอ่ะ
เออ
กางเกงมึงขาสั่นบ่มึงมึงลงวัดมึงก่อน
ว้า มึงตัดสินใจว่ามึงลงเนาะ
เอากระแสกูลงไอ้เบิ่งก่อนเอา
เดี๋ยว
มึงลงให้กูเบิ่งก่อนว่าอันน่ะ
โอ้เห็นบ่ตื่น
เออ
สิ
เอามัน
สิได้
น่าบ่
มันเบิ่งแล้วครับนี่
น่าสิทายตอนอยู่บ้านพอดอมที่เด็กน้อยมันโดดลงน่ะ
ออกกระทายแล้วสิ
งุ้มบ่ตอนกูงุ้มเอ้ยงุ้มน่ะ
กระสกระแสไปงุ้มบ่ล่ะ
มึงไปงมอยังงานบ่
ไปอ่า
ไปไปงุ้มอยู่หม้องหันละเล่นน้ำพร้อม
สรุปสิได้งุ้มบ่นี่
มึงงมมึงก็บ่งม
พ่อใหญ่แถวนี้มันเลิกบ่นี่ไปนี่ เลิกถ่วมหัวพุ่นเนาะ
ไปทางบุญไปไปงมบุญ
แล้วดิได้แล้ว
หอย
โอ้ยจับง่ายเลยเด้อ
บักหอยกาบ
สิพออิ่มบ่ได้สี่ตัวนี่
เดี๋ยวข้ามมึงกูไม่เฮ้ยเฮ้อ
เงือหาไม่ <laughs> ตะกวนมึงไปอยู่ใส่บ่เอากูถามไม่ดีเอา
เอ้ากูก็ไปหาเหตุการณ์เหตุงานกูล่ะเนาะ
เอออยู่ใส่
เออไปอยู่ใส่ตะกี้บ่เห็นจักเที่ย
บอกกูไปเห็นมึงหลายปีคือกันเด้เว้ย
หลายปีเลยเด้
อืม
กำลังมาพอได้นี่
ยี่สิบปีเลยเด้บ่พอนี่
ก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแหน่เฮ็ดอยู่ขอนแก่นแหน่ไปจั่งซั้นติ
เฮ็ดอีหยังบัดนี้
อืม
เฮ็ดอีหยัง
รับจ้างส่งแก๊สแหน่เป็น รปภ. แหน่ไปจั่งซั้นติ
อ๋อเอ้าแสดงว่าเป็นสัปเหร่อ
เออ
ก็มันเซาเป็นตั้งแต่ พ.ศ. 59แล้ว
เนียนบ่
เออ
มึงเป็นหยังแน่
เบิ่งผู้เฒ่า หัวเราะ
อืม
โอ้โหมึงเป็นสับปะเหร่ออีหลีติเฮ้ย
ก็ไปเรื่อยๆ อืม ไปเรื่อยๆ
มีมีคนสงสัยบ่ว่าเอ้ยคือไปกินหมากจั่งซี้เขาก็ถาม
สับปะเหร่อจักปี เออ
ฮะ
คือกันบ่มีคนถามบ่
ถาม
ว่าโอ้ลุกขึ้นหน้ามืดเลยว่ะเฮ้ย
เอาบัดนี้ครับไอ้ลงน้ำติบัดนี้
เอ้า โอ้สักเต็มตัวเลยว่ะ
รับสัมภาษณ์
ถาม
มันสักเต็มตัวปานนี้เลยดิ
แล้วมันกูสิสักแห้ง
โอ้ ขี้กากว่าแต่สักอืม
บ่หลังมันหรอก
โอ้หลังลอกซื่อ
เอาครับ เอาบัดนี้บักว่ามันคิดว่ามันจะงุมบักหอย
กูว่าสิได้บ่เอ้า
ลองมึง
มันว่าจะได้บ่จะลองเบิ่ง
มึงว่าสิได้บ่เอ้า
ว่าบ่ได้ดอกกูว่า เบิ่งเบิ่งสภาพคนแล้ว
โอ้โอ้
โอ้ แต่ว่ามันไปหลาย
ทายคำมาก่อน
พายแล้ว
โอ้
ที่
เออเออ
โอ้
โอ้มึงถอดบักยางเต็มสูบมึงลงส่ำนี้น่ะนะ
ลงทำนี่แหละ
ลงไปเบิดพู้นนะ มันอยู่ลึกๆพู้นน่ะ
เรื่องๆมึงก็ไปเอาเปียงนี่เด็
เออได้เลย โอ้เด้
อือ
มึงถอดเสื้อผ้ายางคักมึงลงส่ำนี้โอ้ลงแล้ว
ตาฝ้าอีกมึงเบิ่งบ่ตลกเนาะ
อื้อ สิ เอากินน้ำแล้วบัดนี้
อุ๊ยอุ๊ยเอา
น้ำเขาสิเสีย
โอ้ยเขาบ่ได้
บ่เสียดอก
น้ำมันสิเน่าเด้เด้ไปเป็น
บ่เอาดอก กูอาบน้ำอยู่
อืม
ตอนไหนครับ ตอนไหน
อาบทุกมื้อว่าแม่นมึงเนาะพอสิแดกเหล้า
โอ
อืม
เมาแล้วก็นอ้นเที่ยวมึง
ฝ่าผ้า
เบื้องหลังมัน
ใหม่ใหม่ไปแล้ว
ใหม่เบิด
หลังมันใหม่วะ
อืมสิได้กินบ่นี่
กูกินก็
ว่าไปซื้ออยู่ทางเข้าไปมันมีร้านขายปลาอยู่
เออ
ไป
อืม
งมอิหยังมันตัวเอาเบิ่งเบิ่ง
เบิ่ง
อันนี้บักหอยอันนี้
หอย
เคยเห็นบ่
เบิ่งเบิ่ง
บักหอยเล็บมานี่
มันตายแล้วนั่นน่ะ
เออ มันเลย
เอาก็มันบ่ตาย
ตายยัง
อิหยัง
บ่
เอาสิไป
ว่า
ไปงมหม่องที่หม่องหันไป ได้หอย เราเรามี เอ้ยเพิ่นปานแล้ว เอ้ยเพิ่นน่ะสิได้บ่เอา
เพิ่นชวบแล้วพุ่นน่ะ
ได้อยู่
มึงงานเป็นบ่แม่น
เป็น
อ่ะเอาสิ
บ่เป็นซ้ำ
ไปขอเพิ่นบานไป
ขอบักแม่ให้บักแม่นวาน
เนาะ ไป
เออไปพวกมึงบานเป็นบ่
ขอขอบาทเดียวว่าจั่งซี้เนาะ
ให้บักแม่นวานบาท
เออเออขอขอลองเออเพิ่นดึงเราขึ้นนะไป
ขอก่อนไป
ไม่ใช่ครับเดี๋ยว
ผมขอจักบาทหนึ่งได้บ่
ลองให้ ขอให้ มันไอ้วานจะปาดหนึ่ง
เทียเดียวเทียเดียวเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันวานมันวานได้บ่แม่น
โอ้ยวางบ่แตกดอก
นั่น
เอา
ลูกตั้งแต่ลูกมันก็หกโลแล้วนี่
เอา
โอ้ย
ไอ้ลูกมันหกโลแหอันนี้มันบ่คือแหคนอื่นเนี่ยนี่
อืม
อืมอ๋อครับโอ้มันหนัก
ตั้งแต่ลูกมันก็หกโลแล้ว
อ๋อ
มันสิวานบ่ได้เลยบ่มันต้องได้ละแม่น
อ๋อบ่ได้อยู่นะครับ ผมคิดว่านะ
ผมมีคนกลางมายืมมันก็เลยว่านี่แหดัง
เอาลองดึงขึ้น
แม่นบ่
เอาขึ้นมาเบิ่งครับมันสิได้บ่
ฮะถือกอยู่แต่มันหักสิถือกน้อยถือกหลายบ่ฮู้ดอก
มี มีแต่ปลาน้อยแม่นบ่
อืม
วานบ่ได้
ว่าสิได้บ่เอา
มันบ่แตกดอกมัน
แม่นติวะ
ว่าในกระทาง
จั่งใดก็แตกผมวานนะ
ในบ้านนี่บ่มีคนหรอกคนบ้านเลย
เน้อ เอาลองเบิ่งเอาลองขอลองเบิ่ง
ผมผมขออยากรุ่นนะครับ
อืมอืมข้าแล้วเนาะบัดนี้
อาๆติดแล้ว
ติดตาบ่ครับ
ติดขวดนี่ติ สรุปบ่ได้ดอกหอยกู สั่งกับข้าวกินเลยบัดนี้ แต่ก็ยังสงสัยบักพวกคือเก่าแหละวะเนาะ
ได้
อืม
เอากูถามมึงอีหลีกว่า
ว่า
แต่ก่อนนี่ <laughs> ไปอยู่ไสแบบไหนมึงเรียนจบไปหยังเท่าไหร่
ก็ยังบอก
เออ
โอ้เรียนจบอะ
หายไปจังไหนอยู่ซื่อหาย
เออเรื่องว่า
เรียนจบที่เฮาหายไปอ่ะ
เออ
เออ
เฮาหายไปคือ
กูถามอีหลีเอา
คือเฮาไปเป็นสัปเหร่อเออเฮาก็อยู่บ้านกับแม่
เรา
โอ้โห
เฮา
โมกันครับผู้เป็นสัปเหร่อนะ
เออ เฮาเฮาอยู่บ้านกับแม่เฮาบัดนี้ปึ๊บพอตั้งแต่อายุยี่สิบสามปีเฮาไปเกณฑ์ทหาร
อ้วนเป็นฮอดทหารบัดนี้
อ่า เรา
บัดนี้เฮาติดทหารเรือ
เออ
ทหารเรือก็ไอ้กินเขี้ยวหมากใช่บ่
เที่ยวคือเก่าไปนั่งเที่ยวอยู่หันแล้ว
อืม
บาดนี้
แม่นบ่
พอตออกจากทหารเฮาก็บวช
เฮ้ย
แม่นบ่
บวชแม่ก็ป่วย
ตอนตอนบวชนี่
ป่วย
ไอ้เขาเอื่นว่าหยัง
เอิ้นหลวงพ่อปากแดง
อุ้ย บวชตอนอายุเท่าเท่าไหร่
ตอนอายุยี่สิบห้า
เอาบวชยี่ห้าเป็นหลวงพ่อเลยนะ
เป็นหลวงพ่อปากแดง
มึงบวชจักปี
เออ
บวชทั้งหมดนี่หนึ่งสองสอง
สองพรรษากันพอประมาณนั้นเนาะ
เออ
เขาคือเอื่นหลวงพ่อปากแดง
กับบ่ฮู้คือกัน เขาเห็นเขี้ยวหมาเขาเกิดหลวงพ่อปากแดง
อ๋ออุ้ย
เขาบวชตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมึงจะมาสองปีมึงยี่สิบห้ามันเป็นไปบ่ได้
บ่ยี่สิบห้าหมายถึงว่าเขาออกจากทหารเขาไปเกณฑ์ทหารสองปีตัวเข้าใจบ่เฮ้ยเขาเกณฑ์ทหารเขาเป็นสองปีอยู่สนามบินอู่ตะเภา
เออ
โอ้ยทหารเก่าตัวนี้
อืม บาดนี้พอจะไอ้บวชได้พรรษาที่สองนี่แม่มาป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ผ่าบัดนี้แล้วเลาะแม่สิเสีย
เอากินข้าวกินข้าวฟังเถอะ
เออฮู้อยู่บัดนี้ก็เลย
กินข้าว กิน
เนี่ย
กินกินกิน
โอ้ยลำบากเลยบ่
อืม ฟังเลยจะเรียกตัวหมด
เรียนเนาะ โอ้โหเอา
ว่าจะได้มาแล้วก็ให้มันได้อยากกินหอย
ไปมึงเนาะไปอยู่มุนก็บ่ได้
อยากได้เก็ด เออมา
ไปอยู่
มื้อนี้มาเอ่อ
เออมึงว่าจะเป็นคนในเฮ็ดเมนูหอยให้กินนะต้องอะ
ต้องจังใดก็ได้ครับมื้อนี้
เออ
โอเคโอเค
บ่ยอม
เอา
มึงต้องงมไม่ได้ด้วย
เอามึงมีแนวใส่หอยติ
เฮ้ยเงาใจดิเฮ้ย
นั่น
เอาตาหมากมึงไปตาหมาก
บอกมึง
เรือออกมา
อยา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 
เฮ้ย
เอาตาหมากไป
เอามาใส่หอย
เงาใจโอ้มันแมนบ
เอ้ย โอ้มันขอมันของเออ่เขาส่งใส่ตาหมากเอาให้เอา
เอาตาหมากไปเอ้ยโอ้บ่ให้ไปบ่ยอมครับ
เอา หวงอย่างกว่านั้นพวกเพื่อนเพื่อนกันเว้ย
บอกกันเอาไอ้ของออกแล้วใส่ไปก็ได้เนี่ยล่ะ
เออเอาออกเอาออกให้ไปให้เราเอา
บ่ยอมอีกครับบ่ยอมเลยบักนี่แม่งเอ้ย
โอ้มันสีแสบตีหอยมันสีบ่แสบ
ไอ้ผมนี่ละ
เอา
เอาเอาจังใดกันตามมันไป
เอา
มาลองเบิ่งเอากันบ่ได้แล้วเมืองบ่ได้แล้วเมือง
ให้มันมันสีได้ให้ โอ้ยเนาะ
อุ้ยยันลงน้ำแล้วผ่านนี้เลย
ว่าได้บ่เอา
อ่า
สิได้อยู่บ่ ไม่
ห่วยมึงก็ลงน้ำไปรวดยังห่วยมึงสิ
ถอดไปนั่นแล้ว
ทำท่าอยู่เนาะเว้ย
โอ้
ฟาดปลาหนามึงอะห่วย มันต้องลงไปจังที่ตัว
เออแก่ไปนั่นแล้วเนาะ
เออทำท่ารุ่นนี้ยันมันยันเปียกกันว่า
เปียกโอ้โห
โอ้โหหาความเอ้ย
เฮ้ย ลงน้ำปานนั้นยังเกี่ยวหมากอยู่เลย
บ่ได้พอสามหน่วยซ้ำกูจับไปจังที่ก็เห็นแล้วหวยนะ
แต่รถมันว่าเฮ้ย
มันสิมีอยู่บ่แถวนี้
มีรถเก่าๆหลายอยู่น่ะพูดน่ะ ไปเบิ่ง
มันมีเนี่ยเบิ่งเห็นแต่รถหยังนะมีโอ
เออ
ยังบ่เก่าปานใดมันทันได้เก่าเด้
พูดน่ะข้างในอีกพูดน่ะ
โซนิกมีแล้วไหนโอ้ยคุณน่ะ
เสือ
รถไถรถไถนี่ไถ
อืม
อ๋อเป็นรถไถ
อืม
โอ้คือหลายเด้อเฮ้ย
หลายที่รถคุณ
เฮ้ย รุ่นหยังวะนี่ โอ้ เฮ้ย RXZ มาสั่น
อืม
โอ้
หลายโพดรถอ่ะ
เราเราแบบนี้
เก่าคักว่ะ
รุ่นเก่าๆก็มี
รุ่นยังวะ
ไอ้
อืม
ไอ้หยังยามาฮ่าอีหยังนั่นน่ะอีกอันหนึงอ่ะ
ป๊าดคือจังมีบ่บัดนี้ เฮ้ย
รุ่นเก่าๆครับ
ไทเกอร์บ่นี่ อะไรนี่ สมาร์ทมาสั่น
ยามาฮ่าอะไร
โอ้
หลายโพด เอาพากันเบิ่งเด้อ
เออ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 
ร้าน
ได้กลับบ้านบ่ก็เนาะ
พากันเบิ่งยาง
เบลตัวนี้ป๊าดเอาคันไหนดีป่ะ เฮ้ย ถ้ากูซื้อไปนี่ มึงไปทำให้มันติดได้ไหมแมน
ได้
คือให้ให้มันสตาร์ทขับได้แค่นั้นพอ
อืม
เฮ้ย เอาละกูอยากได้กลับสักคันแล้ววันนี้ แต่ไม่รู้จะเอาคันไหนวะ โอ้ ของหายากเลยเนี่ยรุ่นเลยเนี่ยเฮ้ยนูโวแบบ แต่งด้วยเด้เนี่ย แต่ว่าแค่เก็บไว้ไม่ดีเลยมันก็เลยแบบเก่า โอ้ สวยสวยสวย ไปล้างหน่อยๆก็เก็บสีหน่อยๆก็สวยแล้วด้วยเนี่ย
ติดหมดทุกคันนั่น
โอ
ไอ้นี่ไอ้นี่ว่าติดนี่
้ มึงทำพวกสองที พวกสองจังหวะเป็นไหมแมน
ได้หมด
ได้หมดเนี่ยเฮ้ยเงินไปทำงานอยู่กูไป
เนี่ย
เอ้ยไปเป็นช่างร้านกูได้ไหมนี่ถ้ากูไป
ซีซีก็ได้ อันนี้เขาเรียกไอ้ซีใช่ไหม
ไหน ชาลีเลยนี่
อืม
โอ้เฮ้ยอยากได้ว่ะ ขายไหม กูว่ากูเอาคันนี้แหละแมน แล้วพวกเครื่องอะไรมึงจะพอทำได้ไหม ให้มันติดได้เฉยทำได้ไหม
ได้กูทำได้หมดเลย
เฮ้ย
ทำได้
ตอนนี้อะกูกำลังหาช่างพอดีว่ะ มึงไปเป็นช่างร้านกูให้ได้ไหม
กูขอคิดดูก่อนเพื่อนโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วกูแล้วมึงจะให้กูไปนอนไหน
เฮ้ย เอา เฮ้ย เดี๋ยวกูมีที่ให้นอน กูกูมีเป็นไอ้ห้อง ให้มึงนอนเลย ให้มึงไปเป็นช่างให้ที่ร้านไหม กูต้องการช่างพอดีไหม
เดี๋ยว
แล้วมึงทำงานอะไรตอนนี้
อืมกูก็อยู่บ้านแหละก็ทำงานเรื่อยไปเรื่อยทุกอย่างอะ
อยู่บ้านเฉย เฮ้ย กูว่า
ทำทำไปหมด
ไปร่วมงานกันเถอะกูว่า
เดี๋ยวคิดดูก่อนเพื่อน
โอ้
จริง
เอาว่าถ้าเกิดมึงตอบตกลงเลย เราก็ไปเลยกูให้มึงมารับมึงเลยกูให้มึงคิดก่อนแล้วกัน ไปช่วยร่วมงาน แต่ว่าคันนี้
ๆเอา
กูเอาว่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเอางี้ กูเอาคันนี้ แล้วมึงทำให้ติดให้กูได้ไหม
ได้ได้ได้
เหมือนเป็นว่าฝึกงานถ้าออกมาดีก็มึงไปเลย
โอเค
อืม แล้วมึงก็คิดดูก่อนแล้วกัน ตามที่มึงแบบถ้ามึงพร้อมก็เดี๋ยวกูมารับเลยโอเค
อ่า
ไป ไปถามเขาดิคันนี้กี่บาท